สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีตำรวจที่หนึ่ง ในกรุงเทพโอเคปะคือมันก็งงอ่ะ มีเรื่องคาใจอย่างหนึ่งคือ เราเข้าห้องน้ำสอนอใช่ไหมเรามาเคลียร์ปัญหาให้พี่เราแล้วเราเข้าห้องน้ำสอนอ คือ ห้องน้ำโรงพักสถานีตำรวจอ่ะ มันต้องเป็นห้องน้ำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เปิดเป็นสาธารณะให้กับ อะไรวะให้กับอะไรนะทำ
ให้
รวด
กับยังไงอะ แบบยังไงอะ
ให้กับประชาชนได้ใช้ฟรีเพราะว่าเราก็ต้องสะอาดถูกหลักอนามัยใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นถึงสถานีตำรวจอะ แล้วทีนี้ ความจริงมันก็ไม่ได้เสียดายนะเว้ยตังค์มันก็ไม่กี่บาทอะไม่กี่บาทอะ
อ่าใช่
ก็ไม่เป็นไรอะ ก็8 บาทเอาแล้วกัน8 บาทรวมทิชชู่ด้วยอะ
อืม
ค่าเข้าห้องน้ำ5 บาท ใช่ไหมแล้วก็รวมทิชชู่ด้วยอีก3 บาทเป็น8 บาทแต่สิ่งที่เรากลับมาคือห้องน้ำสกปรกมาก ห้องน้ำสกปรกมากแล้วคืออะไรวะอ้วนคือแบบว่า
คือ
คือแบบ
มันมีปัญหาเยอะอยู่นะ
คือแบบ เฮียแบบเข้าใจป่ะว่ามึงเก็บตั้ง8 บาทไอ้เหี้ย5 บาทค่าห้องน้ำไม่มีน้ำล้างจิ๋มมาคิดดูดิ เหี้ยราคา2 บาทนี่ยังมีขันน้ำล้างจิ๋มไหมนะจริงๆไปตามตลาดทั่วไปเลยตลาดนัดเนี่ย ยังมีน้ำล้างจิ๋มให้คิดดูดิอันนี้คือสถานห้องน้ำสถานีตำรวจอ่ะ
อืม
คิดดูดิ แม่งไม่มีน้ำล้างจิ๋มเสือกเก็บกูอีก5 บาทเหี้ย ซื้อทิชชู่ต่างหากอีก3 บาทเป็น8 บาท
อืม
ความจริง8 บาทนี่จิ๋มต้องสะอาดและเรียบร้อยนะจริงๆหงุดหงิดมาก โอเคแค่นี้เรามาบ่นไม่มีอะไรมาก ห้องน้ำสน.ไหนให้ดู แค่นี้ก็พอสน.ไหน
อืมสอนอไหน
เอาเป็นว่า สน.ไหนแค่นั้นแหละบ๊ายบายเจอกัน ห้องน้ำสน.จิ๋มไม่สะอาดบอกเลย